ความแค้นอยู่ที่ใด เก็บเอาไว้ใช่จะหายแค้นสะสมไว้ สมสวงแน่นแล้วลอกมาทีละแผ่นแก้แค้นกันทีละคน ไม่เป็นไรขอกันกินมากกว่านี้ แต่บัดนี้ขอคืนทั้งดอกและต้น เช่งบัญชีบุคคลต่อบุคคลล้างผลาญกันปีปนคนต่อคนมาแลกกัน
มาครับมาทดสอบเจ้าตัว RWA Glock สิบเจ็ด Agency Arm กันนะครับ ว่าโอเคไหมเป้าเป็นหลอดดูดน้ำครับ โอเคนะครับ จัดว่าใช้ได้ เดี๋ยวเรามาอธิบายกัน เดี๋ยวมาดูผลงานกันสิ เล็งพยายามเล็งตรงข้อต่อเหมือนกันครับ แต่ว่า ก็ก็โดนข้อต่อ โอเคไหม พยายามยิงข้อต่อบอกเลยว่า โจทย์หลังๆจะขอตั้งโจทย์ไว้เลยว่าจะยิงข้อต่อนะครับนะ ถ้ายิงโดนข้อต่อก็ใช้ได้ มาครับ สวัสดีครับผมบอยปืนจีนครับ วันนี้ผมมาพร้อมกับเจ้าตัว RWA อ่ายี่ห้อยี่ห้อหนึ่งเป็นงานไต้หวันนะครับ มา เดี๋ยวขอนั่งก่อน ยิงเจ้าตัว RWA Glock สิบเจ็ด Agency Arm นะครับ มามาดูกันเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังว่าไอ้เจ้าตัวนี้เป็นยังไงนะครับ ขอโทษที่ กว่าจะรีวิวนี่หลายวันเพราะว่า จะรีวิวทุกครั้งหมอให้วัดความดันก่อนนะครับถ้าความดันเกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ หมอห้ามยิง เพราะว่าเดี๋ยวเส้นเลือดในตามันแตกอีกนะมาดูกันนะครับมาดูครับเจ้าตัว RWA นะครับ โอเคไหมเป็นงานไต้หวันนะครับเป็นงานไต้หวัน เดี๋ยวจะบอกแพลตฟอร์มให้ว่าแพลตฟอร์มเป็นแพลตฟอร์มไหนโอเคไหม แพ็กเกจเขาก็อย่างที่เห็นเป็นอย่างนี้ครับเปิดกล่องมามีเจอปืน magazine แล้วก็จะมีตัว ด้ามเสริมข้างหลังนี่อีกอันหนึ่งนะ มาดูกันนะประมาณนี้นะครับนะแพ็กเกจเขาก็ไม่มีอะไรเอ่อหลังๆไต้หวันอะไรพวกนี้เขาจะจะให้ไปดูคู่มือ manual นะครับอ่า ผ่านทางไอ้ทางเว็บเขาได้นะครับอ่าไม่ไม่พิมพ์ออกมาแล้วโอเคไหม paperless นะ นะครับประมาณนั้น มาดูกันนะครับกับเจ้าตัว RWA ฮะเดี๋ยวขอถอดแม็กก่อนนะครับ เจ้าตัว RWA ชิ้นงานค่อนข้างสวยนะครับโอเคไหม ขึ้นขึ้นขึ้นมาจากพวก Glock สิบเจ็ดนะครับแล้วก็มีการนี่เหมือนกับจิ้ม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 เห็นไหมเป็นลายของเขาออกมาสวยมากครับสวยมากนะครับศูนย์หน้าเป็น fiber optic โอเคไหมเมื่อกี้แสงไม่จ้าถ้าแสงจ้าจะเห็นไอ้จุดแดงชัดมากนะครับเวลาเล็งนะครับเป็นชุดแต่ง Agency Arm สไลด์เป็นโลหะนะครับท่อนบนเป็นโลหะนะครับเฟรมล่างเป็นพลาสติก เอ บี เอส นะครับ แพลตฟอร์มบอกเลยว่าเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะให้ดูแพลตฟอร์มเขาแพลตฟอร์มเขาจะเป็นแพลตฟอร์มเดียวกับเจ้าตัว วี เอฟ ซี นะครับอะไรใช้กับ วี เอฟ ซี ได้ เจ้าตัวนี้มี semi อย่างเดียวนะ มี semi อย่างเดียว แต่เดี๋ยวเดี๋ยวมาดูอะไรถอดสไลด์ก่อน นิดนึงนิดนึงโอ้มือ มือโดนมีดบาดทำข้าวโดนมีดบาด โอเคมา แพลตฟอร์มเขาถ้าเห็นจะรู้เลยว่าเป็น วี เอฟ ซี นะครับ ชุดลั่นไก วี เอฟ ซี นะครับ เห็นไหมมันซ่อนอะไรอยู่ เห็นซ่อนอะไรอยู่ เห็นไหม มันมันซ่อนระบบ Full Auto ไว้นะครับ แต่เขาบล็อกไว้อยู่ มันจะเลื่อนไม่ได้นะครับทำยังไง ไปหาชุดแต่งของ วี เอฟ ซี นะที่มันเลื่อนได้ตรงนี้มาเปลี่ยนหาใส่ตัวนี้แล้วเปลี่ยนชุดลั่นไกเป็นชุดของ วี เอฟ ซี มาใส่จบนะครับ คุณก็สามารถปรับ Full Auto ได้ บอกแล้วนะ เดี๋ยวเขาจะมาว่าผมอีก <laughs> โอเคไหมนะครับ ชิ้นงานโอเคนะครับ โอเคมากนะครับ ชิ้นงานค่อนข้างสวยงามนะครับนะครับ มีการ ปั๊มของเจ้าตัว Agency Arm นะครับ สไลด์ท่อเห็นไหมมีปุ๊บ แล้วก็มีนี่มี serial number มาให้ด้วย โอเคป่ะทุกตัวจะไม่เหมือนกันนะครับ มีบ่อแม็กเป็นบ่อแม็กแต่งมาให้นะครับ magazine ตูดเป็นตูดแต่งนะครับ ที่ ดูออกเลยว่าเป็นแพลตฟอร์ม วี เอฟ ซี นี่ดูนี่ ตัวนี้จะเป็นน็อตสามตัว โอเคไหมน็อตสามตัวมันมันถ้าเป็น ดับเบิลยู อี จะเป็นน็อตตัวเดียวอ่าพวก ดับเบิลยู อี พวกมันอีกแพลตฟอร์มนั้น ฉะนั้นคราวนี้ถ้าอยากจะใช้แม็กเสริม ไปเอาแม็กเสริมของ วี เอฟ ซี มาใส่ได้ โอเคไหม โอเคไหม โอเคเลยนะครับ แล้วมาพูดถึงชุดแต่งกันอ่ะชุดแต่งใช้ของใครได้บ้าง ชุดแต่งพวกเอ่อรางรางติด dot อะไรวะเนี่ยติดไฟฉายอะไรวะเนี่ยไฟฉายก็ใช้กับทั่วไปได้เพราะมีรางอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าถ้าจะใส่พวก dot เนี่ย ก็จะมีรางติด dot อย่างนี้อย่างนี้มันก็ไม่กี่บาทรางมันประมาณ รางตัวนี้ขายอยู่สามร้อยบาทเองถูกจะตายเดี๋ยวนี้มาถูกมากเลยนะโอเคไหมนะครับ เป็นพลาสติก แต่ว่าก็โอเคใส่ได้โอเคไหมแล้วขันหกเหลี่ยมนะอ่ายึดไว้โอเคป่ะแล้วก็จะมีชุดแต่งของพวกกล็อกนะไอตัวรองมือด้านหลังนะ ตึ๊ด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  นี่ตัวนี้นะเดี๋ยวมันจะมีหมุดอีกตัวหนึ่งไอตัวนี้คุ้นกันใช่ไหมเดี๋ยวนี้โอ้โหแบบ ราคาออกมาค่อนข้างถูกนะครับ ใช้ด้วยกันได้โอเคป่ะใส่เข้าไปต่อหมุดปุ๊บใช้หมุดยาวใส่โอเคป่ะมันจะมีหมุดยาวแถมมาให้ด้วย ในชุดของมันโอเคไหมอ่า งานก็ค่อนข้างสวยนะครับ ใส่แล้วดูไปอีกแบบนึงนะครับ ประมาณนั้นนะครับ ชุดงานโอเคนะครับ ความแรงที่วัดได้วัดได้อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบถึงสองร้อยเจ็ดสิบฟุตต่อวินาที นั่นไงมันเลยคุมกลุ่มกระสุนค่อนข้างง่าย อย่างที่ยิงเห็นไหมผมบอกแล้วผม ต่อไปนี้นะ เราจะเล่นข้อหลอดกันนะครับ เราจะไม่เล่นตรงกลางตรงนั่นฮะจะเล่นข้อกันโอเคป่ะ นี่ครับ ก็ยิงโดนตรงข้อบอกเลยเป็นคนยิงปืนไม่แม่นนะครับ ปืนมันดีอ่ะก็เลยได้ประมาณนี้โอเคไหมตาไม่ค่อยดี <laughs> อย่างที่บอกเนี่ยเดี๋ยวอีกสองอาทิตย์ก็ไปยิงเลเซอร์ตายแล้วตามยังไม่หายใช่เออมันเห็นมันเห็นเป็น มีลายๆนิดหน่อยนะแต่ว่าก็โอเค ทำงานทำอะไรได้เกือบเป็นปกติละอีกนิดนึงอีกนิดนึงจะจะเข้าที่ละโอเคไหมนะครับ อย่างที่บอกเจ้าตัวนี้เออ magazine บรรจุยี่สิบสี่นัดนะครับแต่ผมแนะนำว่าให้ใส่แค่ยี่สิบนัดพอนะครับอย่าใส่เกินนี้ถ้าใส่เกินปุ๊บพวกคุณตบ magazine ขาเตะลูกหักซึ่ง อะไรต้องไปใช้กับ วี เอฟ ซี นะไม่ถูกนะครับอะไรไม่ถูกนะครับโอเคไหมนะใช้กับจีนไม่ได้เพราะลูกสูบ วี เอฟ ซี บีแบบหนึ่งโอเคป่ะนะประมาณนั้นโอเคนะขออภัยที่ รีวิวช้านะครับเมื่อเอิญ ค่อนข้าง ติดงานหลายอย่างแล้วพยายามหาข้อมูลมันนะครับแล้วเช็คอุปกรณ์เช็คว่ามันใช้กับใครได้บ้างนะครับประมาณนี้ก็ถือว่าค่อนข้างดีนะครับนะ magazine เตือนนิดนึง magazine ใส่อย่าตบอย่าตบนะครับอย่าตบดันได้ดังกึกอย่างนี้นะครับเลิกเล่นนะครับอถอดเอาลูกออกให้หมดนะครับอัดแก๊สทิ้งไว้นิดนึงบอกเลยว่าอัดแก๊สทิ้งไว้นิดนึงนะครับนิดนึงอย่าปล่อยให้ magazine แห้งนะครับลั่นลั่นไกทิ้งนะครับนะถอด magazine ก่อนลั่นไกทิ้งแล้วใส่ magazine กลับเข้าไปนะครับเจ้าตัวนี้ไกมันมันมันไม่มันมันไม่ reset นะมันมันจะไม่เด้งออกมาโอเคไหมลั่นไกทิ้งอย่างเดียวนะครับประมาณนั้นอย่าให้ hammer มันง้างไว้แล้วปืนคุณจะอยู่ได้นานครับโอเคนะครับคลิปนี้หวังว่าเป็นประโยชน์ทุกท่านขออภัยที่รีวิวค่อนข้างช้านะครับเพราะว่าต้องดูหลายอย่างแล้วนี่พอเริ่มรีวิวฟ้ามันขึ้นขึ้นอีกแล้วแล้วมีอะไรดีๆจะรีวิวให้ดูอีกนะโอเคนะสวัสดีครับ